สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงดีกับเลขเด่นนะคะ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะ ทางช่องดวงดีกับเลขเด่นกะมีแนวทางของทางช่องเองนะจ้า คลิปนี้เป็นคลิปของช่องดวงดีกับเลขเด่นค่ะ เอาแนวทางเลขวิ่งบนล่างสองตัวมาหนึ่งตัวมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ พร้อมกับวิธีทำงวดที่ผ่านมานั่นกะนี่ได้อจ้า อ่าเขียนใส่สถิติไว้เอามาเขียนให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเบิ่ง สองตัวมาหนึ่งตัวงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดวิ่งบนล่างเจ็ดกับสองมาหนึ่งตัวเนาะค่ะก็คือเจ็ดเนาะค่ะเนาะ แอดมินก็เอามาเขียนไว้นี่เพราะว่าแอดมินจะให้ได้เป็นสถิติให้เบิ่งนะคะทุกงวดทุกงวดเนาะค่ะเนาะอันนี้เฮ็ดมาปีกว่าแล้วเนาะค่ะ เป็นสถิติย้อนหลัง งวดนี้คลิปนี้ทางช่องดวงดีกับเลขเด่นกะสิเอาแนวทาง ของงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะพร้อมกับวิธีทำมาให้เบิ่งพร้อมเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้เบิ่งแค่ งวดเดียวเด้อจ้า เพราะว่าลงไปตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วเนาะค่ะเนาะก็เข้าไปเบิ่งวิธีทำบ่อยากกลับไปเบิ่งย้อนหลังก็ถ้าเบิ่งกับช่องค่ะช่องสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าวิธีทำเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะอันนี้งวดที่ผ่านมาเด้อจ้าอันนี้งวดที่ผ่านมา นี่เนาะค่ะเนาะได้เขียนแอดมินก็ได้เขียนสถิติไว้แล้วบาดนี้เฮาก็มาเข้า งวดนี้บาดงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะสองตัวมาหนึ่งตัวบนล่างเนาะค่ะเนาะ พร้อมกับวิธีทำแอดกสิพาเฮ็ดเนาะค่ะ กะงวดที่แล้วก็ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เนาะค่ะงวดที่แล้ววันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดออกเจ็ดศูนย์ศูนย์กับห้าหนึ่งเนาะค่ะเจ็บใจกันว่าศูนย์ศูนย์หรอ <laughs> อ่าแอดมินก็สิเอาสองตัวล่างเนาะค่ะเอาหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่างเนาะค่ะเนาะ บวกหลักร้อย บนเนาะค่ะก็คือเจ็ดเนาะค่ะเนาะ จะสิเท่ากับสิบสาม บวกค่าคงที่ห้าเนาะค่ะอย่าลืมค่าคงที่ได้จากค่าคงที่ห้า ค่าคงที่ห้าเท่ากับสิบแปด นี่แหละค่ะ ผลลัพธ์ของงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นั่นก็คือสามกับแปดเนาะค่ะ ก็สิเขียนตัวใหญ่ๆให้สามกับแปด สองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ บนล่าง นี่แหละค่ะงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะ เลขวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะบนล่างนะคะเด้อ เลขวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวบนล่างคือ แปดกับสามเนาะค่ะเนาะ บนบวกล่างนะคะ สูตรนี้เดินดีได้จ้าเดินหลายหลายเดินยาวยาว นี่แหละค่ะเลขวิ่งของทางช่องดวงดีกับเลขเด่นเนาะค่ะสามกับแปดสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะเนาะ บนล่างมาแน่นอนค่ะโอกาส พลาดหน่อยเพราะว่าพันเพิ่นได้เขาแล้วเพิ่นสิเขายาวเนาะค่ะปีที่ผ่านมานี่ก็สถิติเด้อ อันนี้คือสถิติงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะค่ะ นี่คือสถิติปีที่ผ่านมาเด้อค่ะเบิดปีเฮ็ดมาแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้คืองวดที่ผ่านมาวังหันเนาะค่ะนี่ สองกับเจ็ดก็ซื้อเจ็ดเจ็ดเก้าสอง สามข้างล่างก็เอามาบวกกันก็เอาหลักสิบล่างกับหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อย หลักสิบก็เท่ากับเนี่ยค่ะผลลัพธ์ออกมาก็คือสองกับเจ็ดก็สอง กับเจ็ดมาหนึ่งตัวก็เป็นเจ็ดมาเนาะค่ะแต่ว่าเจ็ดไปเลขเลขหลักร้อยเนาะค่ะบนเนาะค่ะเนาะนี่คือสถิติเอาให้เบิ่ง บัดนี้ก็คืองวดนี้เนาะค่ะนี่ล่ะค่ะพร้อมกับเลขของทางช่องด้วยจ้ะเป็นเลข ล่างทางช่องดวงดีกับเลขเด่นเอามาให้เป็นแนวทางหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะจะเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวทางช่องเสียวขึ้นให้เบิ่งเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเนาะค่ะ โอกาสกอดข้อกันก็มีอยู่เด้อแต่ก็น้อยเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะค่ะชอบก็จังเอาไปจัดบ่ชอบก็ผ่านๆเนาะค่ะเนาะทางช่องก็เอามาให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อค่ะบ่สนับสนุนการพนัน บาทนี้เฮาก็มาเบิ่งว่าเลข สองตัวมาหนึ่งตัวนั่นต้องดวงดีกับเลขเด่นก็เอา เลขล่างมาประกบให้พร้อมเด้อค่ะวิ่งสามกับแปดเนาะค่ะเนาะ ล่างวิ่งสามกับแปด นี่เนาะค่ะจับคู่ให้ก็มีสามสี่แปดสี่แล้วก็แปดแปดเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ไปกลับนะคะล่างอย่างเดียวเด้อค่ะล่างอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ชอบการเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเด้อค่ะเลขวิ่งกับสูตรนี่เดินดีเด้อค่ะเดินเดินยาวอีหลีเด้อค่ะเด้อ ทางช่องเสียวให้เบิ่ง ช่องดวงดีกับเลขเด่นอันนี้สถิติตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะเริ่มต้นเฮ็ดมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะเบิดปีมาฮอดหกสิบเจ็ด ฮอดหกสิบเจ็ดบาทนี่ก็มาหกสิบเจ็ดก็มาหกสิบแปดนี่เนาะค่ะเนาะหกสิบเจ็ด สูตรนี้ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันที่หนึ่งเดือนธันวาเนาะค่ะสองห้า หนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะที่เอามาเฮ็ดให้เบิ่ง เดินมาถึงวันที่ หนึ่ง เดือนธันวาหกสิบเจ็ดปีหนึ่งเต็มๆเนาะค่ะ ผิด ห้างวดเนาะค่ะเบิดปีผิดห้างวดเนาะค่ะเบิ่งสถิติได้เลยค่ะเด้อ เบิดปีผิดห้างวดเนาะค่ะเนาะนี่บ่ทันได้ผิดจักเที่ยค่ะแล้วก็มาผิดงวดนี้ งวดวันที่หนึ่งเดือนสิงหาวันที่สิบหกเดือนสิงหา แล้วก็วันที่หนึ่งกันยา แล้วเอ่อวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกา หกเจ็ดเนาะก็มาผิดแล้วก็มาวันที่หนึ่งเดือน ธันวาก็มาผิดแล้วก็ มีเท่านั้นค่ะเบิดปีปีหนึ่งผิดห้างวดเนาะค่ะ ปีหนึ่งผิดห้างวดสูตรนี้เนาะค่ะ เราก็ปีใหม่ตั้งแต่ปีหกแปดมาเนาะค่ะบ่ทันได้หลุดเนาะค่ะตั้งแต่หกแปดมาหกเจ็ดสิบสองนี่ วันที่สิบหกเดือนธันวา เริ่มเข้าหกหนึ่งมาแล้วก็นี่แหละค่ะ จะมาเฮ็ดสถิติใหม่ให้เบิ่งอีกนี่แหละค่ะว่าสิเดินต่อไปบ่สามกับแปดเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งสามกับแปดมาหนึ่งตัวเนาะค่ะ เดี๋ยวทางช่องสิเอา ให้แคปหน้าจอเด้อค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ บนล่างมาหนึ่งตัวนะคะสามกับแปดอันนี้เป็นเลขของทางช่องดวงดีกับเลขเด่นเองนะคะสามกับแปด มาหนึ่งตัวบนล่างนะคะอันนี้อันนี้แต่ว่าเลขอันนี้เป็นเลขล่างอย่างเดียวนะจ้าสองตัวนี่เป็นสูตรเป็นเลขล่างอย่างเดียวบ่ได้เกี่ยวกับบนนะคะ เลขตัวนี้บ่ได้เกี่ยวกับบนเพียงแต่แอดยกสามกับแปดมาเป็นเลขวิ่งของ ของทางช่องซื่อๆเนาะค่ะเนาะเนาะช่องดวงดีกับเลขเด่นนี่ก็เป็นช่องน้องใหม่เนาะค่ะ วิดีโองวดนี้ก็เป็นงวดที่สองเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ให้การรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เฮาก็เว้ากันมาหลายแล้วเนาะค่ะ คลิปหน้าเฮาก็จั่งพ้อกันใหม่ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะโชคดีมีชัยจงเป็นของทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ